ถ้าอยากเติบโตขึ้นทุกวัน ให้ทำแบบนี้ค่ะ ใครในที่นี้บ้างคะ ที่เป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ อยากที่จะเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ไม่อยากที่จะถดถอยหรือถอยหลังค่ะ ครูมุกดาก็เป็นคนคนนั้นเหมือนกันค่ะ อยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากจะทำให้ตัวเองเติบโตในหน้าที่การงานการเงิน ชีวิตคู่ครอบครัวอยากจะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ วันนี้จึงมีสิ่งดีๆมาฝากทุกคนค่ะ 3 ข้อนี้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูค่ะ มุกดารับรองว่าทุกคนจะมี step up ที่ดีขึ้นในทุกๆวันแน่นอนค่ะ หนึ่งเลยก็คือเลือกสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมเป็นอะไรที่มีความสำคัญกับชีวิตคุณมากๆเลยนะคะ เช่นเลย ถ้าวันนี้คุณตั้งใจว่าคุณอยากอ่านหนังสือค่ะ สิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับการอ่านหนังสือเลยก็คือเงียบสงบถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าคุณนำตัวไปอยู่ในกับสิ่งแวดล้อมที่มันวุ่นวาย เสียงดัง อึกทึกคึกโครม มุกดารับรองได้เลยค่ะว่าคุณไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมค่ะ วันหนึ่งที่เราอยากได้พลังงานนะคะ เราก็ควรเลือกสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรามีพลังงานค่ะ ข้อ 2 เลยก็คือไม่รับลบเพิ่มบวกค่ะ คนส่วนใหญ่มักบอกอยู่แล้วว่าการคิดลบอะค่ะ มันทำให้ชีวิตเราดำดิ่งหรือไม่มีประโยชน์เลยกับการคิดลบนั้นๆนะคะ ส่วนการคิดบวกมันทำให้เรา step up หรือทำให้เรามีวิถีทางหรือพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือใกล้กับความสำเร็จได้มากขึ้นในทุกๆวันนะคะ มันต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า trick มันมีอยู่แค่นิดเดียวเลยก็คือ คุณคิดยังไงมักชีวิตคุณมักได้รับผลลัพธ์แบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่ามันมีแกนกลางที่เป็นศูนย์อยู่ตอนนี้ค่ะ ถ้าคิดลบก็คือมันจะดำดิ่งหรือติดลบหรือ เขาเรียกอะไรคะแย่ลงในทุกๆวัน แต่ถ้าคุณคิดบวกมันก็จะเพิ่ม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 ชีวิตคุณให้มันมี ความสุขความเจริญในทุกๆวันเช่นเดียวกันค่ะ ก็เลือกเอาค่ะว่าจะคิดลบหรือว่าคิดบวกแค่นี้เองค่ะ และข้อ 3 เลยก็คือ คุณต้องคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ และก็คาดการณ์ล่วงหน้าได้เช่นเดียวกันค่ะ การที่คุณบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ต้องมองแบบนี้ค่ะ ว่าถ้าโลกนี้มีใครที่ทำอะไรสำเร็จเพียงหนึ่งอย่างแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถทำสิ่งนี้ได้เหมือนกันค่ะ เราก็สามารถสำเร็จเหมือนคนที่เขาทำอะไรแล้วสำเร็จได้เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าคุณต้องคาดการณ์ก็คือการวางแผนล่วงหน้าค่ะ ว่าถ้าคุณจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย คุณต้องมีแผนว่าคุณจะเดินยังไง หรือมีหนทางยังไงที่จะไปสู่ความสำเร็จเหมือนคนที่คุณหวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนเขาเช่นเดียวกันค่ะ ลองนำ3เคล็ดลับเนี้ยหรือ 3 วิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ มุกดารับรองค่ะ ว่าคุณจะสามารถมีชีวิตที่เติบโตขึ้นในทุกๆวันได้อย่างแน่นอนค่ะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker